คลุกเข้าค่อยเข้ากันครับ สวัสดีครับมาพบกับเราช่องครัวท้ายบ้านทานอร่อยกันอีกแล้ว วันนี้เราก็มากับเมนูหงายๆกันบ้าง จะมากับเมนู ลาบมาม่าหมูสับไข่ต้มนะบอกให้หมดกันไปเลยใส่อะไรบ้าง แล้วเราไปดูวิธีการทำและส่วนผสมพร้อมๆกันเลยครับไปกันเลย ครับแล้วเรามาเริ่มทำกันเลยครับขั้นตอนแรกเราก็ใส่น้ำกระเทียมดองมาเลยสัก1 ทัพพี ต่อด้วยข้าวคั่วสัก1 ช้อนโต๊ะครับ ผงครึ่งช้อนโต๊ะ ก็ผงนัวสัก1 ช้อนชา ผงปรุงรสก็เช่นกันครับ1 ช้อนชา แล้วตามด้วยน้ำปลาสัก1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็ต่อด้วยน้ำปลาสัก1 ช้อนโต๊ะเช่นกันครับใส่ไปเลย เพื่อความ นัว ต่อด้วยมะนาวครับ พวก เครื่องปรุงนี่ก็แล้วแต่นะครับ ใส่ตามที่เราต้องการ ไม่มีสูตรตายตัว ใส่ตามที่เราต้องการเลยใครชอบเปรี้ยวมักเปรี้ยวน้อยเผ็ดมักเผ็ดน้อยใส่ได้ตามต้องการครับ ส่วนผมเองก็ใส่มะนาวลูกนึง แล้วคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ แล้วเราก็ลองชิมน้ำดูหน่อยมันเข้าท่าเปล่า น้ำเข้าท่าแล้วครับ ต่อไปก็ใส่หมูสับไปเลย ต่อด้วยมาม่าที่เราลวกไว้แล้วหมูสับกับมาม่าเราลวกไว้แล้วนะครับ ให้มันเรียบร้อยเราพร้อมใส่เลย แล้วคลุกเข้าค่อยเข้ากันครับ เราต่อด้วยต้นหอมผักชี ใส่ไปเลยครับ คลุกเข้าเข้ากันครับ เสร็จแล้วครับแค่นี้ครับหงายไปล่ะ แกลองไปทำกินกันดูนะ แล้วตักใส่จานกันเลย ไงสีสันนะน่ากินไหมล่ะ ไง แล้วตามด้วยไข่ โป๊ะได้ไข่หนึ่ง เอ๊บ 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 แล้วก็โรยหน้าด้วยใบผักชี ให้มันดูสวยงามไปหน่อย ตกแต่งมันดูสวยงาม ดูน่ากินหน่อย แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับแล้วเราลองไปกินกันเลยครับว่ารสชาติจะอร่อยถูกปากเราหรือเปล่าไปกันเลย ครับแล้วเราลองมากินกันเลยครับว่ารสชาติจะอร่อยถูกปากเราหรือเปล่ากินกันเลย เนี่ยตัก ไข่ด้วย เนี่ยเป็นไงน่ากินไหมครับ รสชาติ ถูกใจเลยเปรี้ยวๆ ผมก็เป็นคน ชอบกินเปรี้ยวแล้ว กินเหมือนอะไร ได้แบบกินไอของ ข้าวคั่ว นิดๆน้ำปลาร้าไหนๆเข้ากันเลย ยอด เข้าท่าเลยเข้าท่าอะไรแล้วเข้าท่า เฮ้ย เล่นมุกจังไหนเล่นพิษลืมเลย เหลือจอดเลย อะไรแล้วเหลือจอดเข้าท่า ก็จะเล่นมุกเนี้ยลืม เข้าท่าละ กินคู่ก็ไข่ต้มเหมาะเลย เคยทำกินครั้งแรกกันแล้วเนี่ย มันจะพอดีตรงที่มีไข่ต้มมากินแก้มแอมเลยนะ ข้าวท่า ให้3คำเลยครับ เยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆครับ สำหรับเราช่องครัวไทยบ้านทานอร่อย กับเมนู ลาบมาม่าหมูสับไข่ต้มบอกให้ครบกันไปเลย ก็ขอ ลาท่านผู้ชมไปก่อนถ้าใครดูแล้วชอบคลิปนี้วิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดสั่นกระดิ่งด้วยครับ เพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากเรา หากใครมีข้อเสนอแนะคำติคำชม คำด่าก็คอมเมนต์ด้านหลังมาได้เลยครับวันนี้เราก็ขอสวัสดีก่อนสวัสดีครับ เดือดจอกเลยเดือดจอก